สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Real Glow Real You กับ MeenPing นะคะ เปิดพรีเซนเตอร์ใหม่แล้วก็ product ใหม่จาก MERREZCA ค่ะ บอกเลยว่า lip tint ตัวนี้คือ pigment แน่น ฉ่ำวาว บางเบา สวยมากวันนี้ก็ได้มาลองแล้วนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ภายในงานนะคะ มีหลากหลายโซน มีโซนให้ลองลิปสติกด้วย มีโซนให้ถ่ายรูปด้วย หรือว่าจะเป็น backdrop LED จะบอกว่าแสงสวยมาก
ตรงนี้นะคะก็เป็นโซน LED เอาไว้ถ่ายรูปค่ะ
ต้าชอบสีเบอร์7มากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบว่าน่าจะเป็นสีที่เราพกได้ตลอด ต่อให้โลกถล่มหน้าเราต้องสวยปากเราต้องวาววับ real glow ของจริงก็ต้องเบอร์7ค่ะ
ชอบสีเบอร์5ค่ะ ก็คือสีที่ทาอยู่วันนี้เลย
บอกได้เลยว่าเลือกยากมากๆ แต่วันนี้สีที่เบนเลือกคือสีเบอร์ 12 ค่ะ Kindness นะคะ ใครเนี่ยที่ชอบแต่งตัวแบบว่าหวานๆหรือละมุนละมุนสีตุ่นๆเนี่ยเหมาะกับสีนี้เลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ
เบอร์ 8 ค่ะ สี Sex Appeal ค่ะ เพราะว่าน้องมีความชมพูธรรมชาติมาก คือทาได้แบบ everyday look เลย คือออกจากบ้านก็คือไม่จมแน่นอนค่ะ
จำชอบสีดีมาก 06 นะคะ จะเป็นสีแบบออกส้มๆ แดงๆ นะคะ เหมาะกับสาว warm tone มากๆ เลยค่ะ Real Glow
Create your own glow. Show your aura.